ครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ ช่องส่องวิญญาณสื่อกรรมนะครับ ซึ่งเป็น ชื่อช่องใหม่นะครับของ อาทางช่องคนสองเหรียญนะครับ ก็คือ จะเปลี่ยนชื่อนะครับมาทำรายการใหม่นะครับ เป็น เรื่องราวนะครับ เรื่องราวที่เกี่ยวกับ สิ่งที่มองไม่เห็นนะครับ มาให้ เพื่อนๆนะครับที่ เข้ามารับชมนะครับว่าการที่ เราได้ติดต่อหรือสื่อสารกับวิญญาณได้นะครับ เป็นแบบไหนนะครับ ก็คือเป็นเรื่องราว ของคนในครอบครัวนะครับ คนในครอบครัวผมนะครับ ซึ่ง ผ่านไปเมื่อ สิบปีที่แล้วนะครับ ก็เป็นเรื่องราวของ พยาบาลสาวนะครับ ฉีดยาฆ่าตัวตายนะครับ ซึ่ง เป็นข่าวดังช่วงเมื่อปีห้าแปดนะครับ ก็จนถึงปัจจุบันก็ครบ สิบปีพอดีนะครับ เดือน มีนาคมนะครับ วันที่ ยี่สิบเจ็ด มีนาคมนะครับ ซึ่งเรื่องราวที่เกิดขึ้นกับครอบครัวผมนะครับ ก็คือเกิดการสูญเสียนะครับ เสาหลัก ถือว่าเป็นเสาหลักของครอบครัวนะครับ ที่ น้องสาวผมนะครับ ได้ เสียชีวิตไปนะครับ ก็เป็นเรื่องราวที่หลายๆคนนะครับ อยากจะรู้ว่ามันเกิดอะไรขึ้นนะครับ แต่ผมได้สัมผัสนะครับ กับ วิญญาณนะครับ ผมถึงได้ นำเรื่องราวนะครับ มาพูดให้ เพื่อนๆ ที่เข้ามารับชมนะครับ ว่า มันเกิดขึ้นจริง แล้วก็ สัมผัสได้จริงนะครับ ว่าช่องทางที่ผมติดต่อกับน้องสาวผมได้ยังไงนะครับ เสียชีวิตไป สิบปีแล้วทำไม ทุกวันนี้ผมยังได้พูดคุยนะครับ กับน้องอยู่นะครับ ผมก็เลย ได้ ศึกษาเกี่ยวกับ การ สื่อสารนะครับ สื่อสารกับ วิญญาณนะครับ ที่ เสียชีวิตไปแล้วนะครับ ไม่ว่า จะเป็นวิญญาณดวงไหนนะครับ ที่ ต้องการความช่วยเหลือนะครับ เราก็ ทางช่องเรานะครับ ก็ได้เข้าไปช่วยเหลือนะครับ หลาย หลายดวงวิญญาณแล้วนะครับ ที่ ลำบากนะเขาเรียกว่าดวงวิญญาณที่ เรียกสัมภเวสีนะครับ หรือว่าผีเร่ร่อนนั่นเองนะครับ ผมมีเรื่องราวนะครับ เรื่องราวชีวิตจริงนะครับ ชีวิตจริงของครอบครัวผมเลยนะครับ ซึ่งสูญเสียเสาหลักของครอบครัวไปนะครับ ก็ทุกวันนี้ผมก็ เหลืออยู่แค่แม่กับ ตัวผมเองนะครับ เพราะว่า น้องสาวกับพ่อนะครับเสียไปแล้วนะครับ เรื่องราวเมื่อสิบปีก่อนนะครับ ก็คือ พยาบาลฉีดยาฆ่าตัวตายนะครับ มีเคสเดียวในประเทศไทยนะครับ ซึ่งเพื่อนๆพี่ๆสามารถที่จะ search เข้าไปดูใน Google ได้เลยนะครับ จะมี รูปนะครับที่ไม่ค่อยน่าดูนะครับ ไม่รู้ว่า สื่อ ได้อนุญาตจากใครนะครับ ที่เอามาตีแผ่ แล้วก็เป็นรูปที่ออกมา อ่า อย่างที่เพื่อนๆนะครับเห็นนะครับ ก็ลองเข้าไปดูนะครับว่าเคสพยาบาลฉีดยาฆ่าตัวตายนะครับ ยังอยู่ในสภาพไหนนะครับ เรื่องราวที่ผมนะครับจะได้นำมานะครับให้เพื่อนๆได้รับ ฟังนะครับ เกี่ยวกับเรื่องราวที่ผมได้สัมผัส แล้วก็ได้พูดคุยกับ น้องสาวผมนะครับ โดย สื่อทางวิญญาณนะครับ สื่อสารทางวิญญาณนะครับ ก็เลย อยากจะให้ หลายๆท่านนะครับที่สนใจเกี่ยวกับ เรื่องลี้ลับนะครับ และเรื่องราวจะเป็นยังไงนะครับ ติดตามใน พี อี หน้านะครับ ผมจะมีเรื่องราวที่ดีๆมาฝากท่านนะครับ ที่สนใจเกี่ยวกับ วิญญาณนะครับ สวัสดีครับ